นี่ก็จะเป็นซุ้มประตู และกำแพงแก้วนะครับ ซุ้มประตูหรือโกปุระตั้งอยู่กึ่งกลางของแนวกำแพงแก้วอยู่ในแนวตรง ครับ อยู่ในตรงกันทั้งหมดสี่ ด้านคือทิศเหนือและทิศใต้ อยู่ตรงกึ่งกลางของกำแพง ทิศตะวันออกนะครับและทิศตะวันตก ค่อนไปทางเหนือเล็กน้อย ผังโดยรอบของซุ้มประตูมีลักษณะ เป็นรูปกากบาท จากกำแพงแก้วเข้ามา ด้านใน เชื่อกันว่าเป็นดินแดนเข้าสู่โลกสวรรค์อันเป็นที่อยู่ของเทพเจ้านะครับ ประวัติข้างๆนะครับเข้ามาก็จะ เป็นไฮไลท์ของที่นี่นะครับ นี่เสานะครับ เสาใหญ่มากเลยนะครับ นะครับ ดูปราสาทมาก็ หลายที่แล้วนะครับ ต้นใหญ่มากเลยนะครับนี่ ไม่รู้ตัดแล้วก็ยกขึ้นมายังไงนะครับ เนี่ย เป็นเก่าเลยนะครับไม่ได้บูรณะนะครับเนี่ยเนี่ย น่าทึ่งการเข้านะครับ เนี่ย เนียนกริบนะครับไม่มีทิฏฐิ เนียนกริบเลย จะรูยกขึ้นมาตั้ง นะครับสูง อันนี้น่าจะสูงประมาณ สี่เมตรห้าเมตรนะครับน่าจะสูงประมาณห้าเมตร โดยรวมนะครับ
เอาพัดลมให้พี่ตอมหน่อย
ฝั่งนี้ก็เช่นกัน
ตอมร้อนแล้ว
ฝั่งนี้ก็เสาใหญ่นะครับ
ไป สวยมากเลยเห็นไหม จริงถ้าคนเห็นก็อยากได้เอง เป็นที่นี่เอง อ่าหันมาหันมา
หันมาให้ตัว
ตอม
นี่ก็จะเป็น
เดียวถ่ายรูป
ตอมหันมาครับ
หลุม หลุมอะไรสักอย่างนะครับเนี่ย ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นหลุมไว้ทำอะไรเป็นหลุม
พอแล้วไม่ถ่ายแล้ว
ไว้วางพวก หินฤกษ์อะไรหรือเปล่าประมาณนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็เดี๋ยวพาจะพาเดินเข้าไปข้างในนะครับก็เช่นเดิมนะครับเสาประตูนะครับ ถ้าเป็นประตู ไอ ประตูทางเข้าของปราสาทนะครับก็จะใหญ่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมครับแล้วมีฤาษีชันเขาเหมือนเดิมนะครับมีแกะสลัก นะครับ ลวดลาย นะครับ ขึ้นไป เป็นชั้นๆขึ้นไปสูงนะครับแล้วก็มีทับหลัง ทับหลัง น่าจะเป็นเทวดา รำนะครับ เทวดาร่ายรำอยู่นะครับ ทับหลังนี้นะครับ มีทั้งสองด้านครับ สองด้าน สองด้านนะครับแล้วก็เดินเข้านะครับก็จะเป็น ประตู เนี่ยน่าทึ่งตรงนี้แหละครับ หิน ประตูทั้งสองฝั่งนะครับ อันนี้เป็น เจ็ดศูนย์ ไม่รู้ตัวนี้เป็นสัญลักษณ์อะไรนะครับมีเจ็ดศูนย์แล้วก็ยอยักษ์แล้วก็หนึ่ง ก็อันนี้เป็น ภาษาอะไรภาษาภาษาจีนหรือเปล่า <laughs> ก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับ ให้มาแกะสลักไว้นะครับ ไม่รู้จะเป็นวันเดือนปี อะไรหรือเปล่านี่นะครับ นี่ก็ ใหญ่มากจริงนะครับเนี่ย ว่าสมัยโบราณ เอาอะไรยกแต่ก่อนเนี่ย นะครับ เอาอะไรยกมาตั้งเนี่ย มันไม่ใช่ตันสองตันสามตันสี่ตันได้เลยนะครับเนี่ย เคน รถเทียบยกไม่ไหวนะเคนก็ต้องประมาณ ไอ เคน ห้าสิบตันรู้จะไหวหรือเปล่าเนี่ยนะครับคำนวณดูแล้วเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะไหวนะครับเนี่ย นี่แกะสลักใหม่หรือเก่าไม่รู้ใครมาแกะสลักหรือเปล่านะครับเนี่ย ดูแต่ละต้นนะครับแต่ละชิ้นแต่ละหินแต่ละก้อนเนี่ยนะครับ ดูเลย นะครับ ไม่รู้ยกแล้วมาตั้งมาขัดให้มัน ให้มันเสมอกันเนี่ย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  ไม่มีทิฏฐิเลยนะครับเนี่ย ขัดเสมอกันกริบเลย นะครับ แล้วก็ใหญ่ด้วย ชิ้นใหญ่อย่าง น่าทึ่งเลยนะครับ ไม่รู้ สมัยโบราณเขา เอาอะไรยกมาทำเนี่ยนี่ ถ้าเป็นสมัยนี้ก็เป็นคานค้ำนะครับเนี่ย ก็แกะสลักเข้ารูปแล้วก็ยันไว้ไม่ให้เสาล้มนะครับ
อยากลาเหรอ ไม่ไม่อยู่ต่อ
นี่เป็นคานคานค้ำก็แกะสลักนะครับแกะสลัก เป็นรูปดอกไม้เช่นกันนะครับ นี่ แล้วก็มาดู หน้าต่างนะครับหน้าต่างก็ใหญ่ ไม่แพ้กันแล้วก็ กลึงเป็นรูปมหวด นะครับ กลึงเป็นรูปมหวดอย่างสวยงามเลยนะครับ ทำอย่างกับใช้เครื่องกลึง นะครับให้ไม่ได้รูปทรง อย่างกับทำไม้เลยนะครับ น่าทึ่งอะสมัยโบราณ ครับอันนี้ก็น่าจะเป็น ตู้หลอก ครับ เนี่ย เนี่ยเนี่ยเนียนกริบเนี่ย เนียนกริบ ดูโดยรอบนะครับ ดูเพลินเลยนะครับไม่อยากจะเดินหนีไปจากไหนเลยนะเพราะว่ามันดูแล้วมันความสวยงามและก็ความน่าทึ่งของสมัย คนโบราณสมัยแต่ก่อนว่าเขาทำได้อย่างไรนะครับ ยิ่งดูก็ยิ่งมีเจอปัญ ปัญหาที่ ถาม แล้วก็ตอบไม่ได้เป็นคำถามที่ตอบไม่ได้นะครับ นะครับดูแต่ละ ชิ้นแต่ละอันเนี่ย ว่าแกะสลักยังว่ายากแล้วนะครับแต่ยกตั้งเนี่ย เอาอะไรยกสมัยก่อนนะครับ หินเนี่ยเสาเนี่ยก็ไม่ใช่เสาน้อยๆนะ ดู จะให้ดูนะครับ